โอ้ครับสำหรับมื้อนี้ครับ มาฉายหนังครับวันแม่นะครับ เจอฝนนะครับตกหนักเลยครับน้ำท่วมแล้วครับตอนนี้ น้ำท่วมเดินฉายหนังครับแต่ว่าเต้นจักสิรอดบ่รอดนะครับ เดี๋ยวได้เบิ่งเต้นเจ้าภาพก่อน โอ้ครับเพิ่นได้ดึงเต้นไว้นะครับ เพิ่นได้ดึงเต้นไว้นะครับตอนนี้ ลมแห้งครับดึงเต้นไว้ให้เพิ่นแก้ ผ้าแก้เต้นออกครับตอนนี้ลมยางแห้งเลย ขันมาสั่นเต้นร้อยแท้แน่นอนครับ โอ้ครับอยู่สตึกนะครับเด้อ ครับน้ำท่วมเดินฉายหนังเลยครับตอนนี้ครับ เฮ็ดหยังบ่ทันแล้วจักอย่างนะครับขึ้นแล้วแต่ตู้ลำโพงครับตั้งโค้งไว้ครับ ฟ้ามืดเลยครับตอนนี้ ฝนสาด พายุเข้าแห้งเลยมื้อนี้ครับ เปียกเบิดแล้วครับมื้อแลงบ่เห็นไฟดอกครับตอนค่ำถึงจะบ่มีไฟนะครับ นี่เพิ่นว่าฝนหน้าขาวนะครับเนี่ย ปีที่แล้วนี่ก็ตกเบิดคืนจนสอดแจ้งนะครับฉายหนัง ผ้าฝนนะครับมื้อนั้นครับ เป็นงาน ฉลอง ปราสาทนะครับ เพิ่นล้างปราสาทนะครับเลย มาฉลองอีกปีหนึ่งนะครับ เพิ่นสิเฮ็ดอยู่3 ปีนะครับ ปีหน้าก็เป็นเดือน สิงหาคือเก่านะครับ ตอนนี้ฝนตกแห้งเลยนะครับตอนนี้ เปียกเบิดครับรถก็เปียกครับ จืนเบิดเลยครับไฟจะลงกาวบ่วะเนี่ย เอาบ่อยู่เลยครับฝนสาด
เอาเนี่ยไว้ดี
เอาสมีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อแลงค่อยว่ากันใหม่นะครับพี่น้อง ให้ฝนฟ้า เศร้าตกซะก่อนแต่ว่าที่ฉายหนังอ่ะ อุดมไปด้วยน้ำนะครับ ครับขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ